สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแชมป์พระเครื่องได้นะครับผมอีกหนึ่ง อี พี นะครับ สนใจยังไงโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ พบกับชิ้นแรกเลยนะครับผมองค์นี้เป็นพระชัยนะครับ พระชัยตาแดงเนี่ยครับ ข้างล่างเป็นอีเป๋อ องค์นี้ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ พระชัยองค์นี้ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ สนใจยังไงโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เลยนะครับ องค์นี้เป็นมีดครับ มีดห้านิ้ว ด้ามห้านิ้ว เอ้ย เล็กปอกห้านิ้ว เล่มเล่ม เออเนี่ย เป็นร่องสิงนะครับ ดูนะครับ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมองค์นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมองค์นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ดูทั้งปอกทั้งด้ามครับ นี่ยาวมานี่ครับ อันต่อไปเลยนะครับ องค์นี้เป็นตะกรุดข้อมือครับ ไว้ใส่ข้อมืออย่างนี้ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมองค์นี้ องค์นี้ขอไว้ที่ เจ็ดร้อย บาทพอครับ เจ็ดร้อย บาทครับ ตะกรุดข้อมือหลวงพ่อเดิมองค์นี้ขอไว้ที่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ เขามีเชือกมัดอะไรให้เรียบร้อยเลย ขอไว้ที่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ตะกรุดข้อมือหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะครับ มีรอยจานด้วยครับ ขอไว้ที่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ องค์นี้ก็ตะกรุดเหมือนกันนะครับ นี่ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะครับ ตะกรุดใหญ่มันเริ่มเลย นี่ครับ หายากนะครับ หลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่า อาจารย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน องค์นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตะกรุดนี้เริ่มนะ หลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะครับ ดูลัก ดูถักการถักเชือกนะครับ นี่ครับ ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์นี้เบี้ยแก้ครับ เบี้ยแก้นี้มีห่วงนี้นะ เป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ องค์นี้ ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ เบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วองค์นี้ ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทนะครับผม สนใจยังไงโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับ องค์นี้เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรงครับ องค์นี้มีรอยถักเชือกใช้เหมือนกันนะครับ องค์นี้ องค์นี้ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรงองค์นี้ ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทเช่นกันนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ เมื่อกี้หลวงปู่บุญกับอ่าหลวงปู่รอด <laughs> องค์นี้เป็นแหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ แหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาองค์นี้ ขอไว้ที่ เจ็ดร้อย บาทพอครับ แหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาองค์นี้ขอไว้ที่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ สนใจยังไงอย่าลืมโทรมานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ องค์นี้ลูกสะกดหลวงปู่สุขครับ องค์นี้ นี่ครับ ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ ลูกสะกดหลวงปู่สุข เป็นลูกกลมๆครับ เห็นมีลูกกลมๆกับลูกลีลีครับ นี่ครับ ขอไว้ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ซูมอีกสักนิดครับ ซูมอีกสักนิด อ่า ตัวนี้เป็นสิงห์ปากจอครับสิงห์ปากจอมีรอยจานเป็นงานะครับเป็นงา สิงห์ปากจอมีรอยจานนี่เป็นงานะครับอันนี้ องค์นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับไม่รู้เป็นของหลวงพ่อเดิมไหมอันนี้น่าจะเป็นหลวงของหลวงพ่อเดิมไหมหรือเป็นของอาจารย์เฮงไพวันนะครับ ไม่แน่ใจนะครับองค์นี้แต่รู้ว่าเป็นงาแน่แน่นอนครับสวยจริงครับสวยขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ องค์นี้เป็นพระกุฏธราวดีองค์นี้ขอไว้ที่เอาหกร้อยบาทนะครับพระกุฏธราวดีองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญเสมา เป็นเปียกทองนะครับ เหรียญของหลวงปุ่มปุ่ม หลวงปู่หมุนนะครับมีรอยต่อตรงนี้ด้วยนี่ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่หมุนองค์นี้เนี่ย เปียกทองมีเงาสะท้อนหน่อยขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้เหรียญหลวงพ่อคงวัดซัมป่างงามครับวัดซัมป่างงาม นี่ครับขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับเหรียญหลวงเหรียญหลวงพ่อคงองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับผม องค์นี้เหรียญหลวงพ่อทองวัดลาดโยธานะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีอายุหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีนะครับเห็นชัดไหมครับ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับเหรียญหลวงพ่อทองวัดลาดโยธาองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับสนใจยังไงหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้าหรือแอดไลน์เบอร์เดียวได้เลยนะครับผมเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะครับอันนี้เหรียญหลวงพ่ออ่ำเหรียญหล่อหลวงพ่ออ่ำ เห็นเขียนอยู่อ่ำมีรอยจานนะครับเห็นเงาเงาไหมครับเนี่ย เหมือนมีรอยจานนะครับ ถ้าผมไม่ซูมอย่างนี้ผมไม่เห็นเลยนะเพราะผมแทบไม่ได้ส่องเลยพระแต่ละองค์ละองค์เนี่ย เอาขอไว้ที่หกร้อยบาทครับเหรียญหล่อหลวงพ่ออ่ำองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับ องค์นี้เหรียญหลวงอันนี้เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมที่ระลึกนะครับ เหรียญที่ระลึกหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้เป็นเจ้าสัวเนื้อเงินนะครับเป็นเจ้าสัวเนื้อเงินลงยานะครับเป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วด้านหลังมีรอยจานนะครับ เจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อเงินลงยานะครับเป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วองค์นี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทนะครับด้านหลังมีรอยจานนะครับ ระบบเก็บปลายทางก็มีนะครับปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ องค์นี้เหรียญหล่อรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองครับ นี่ครับใต้ฐานอุดอุดมีรอยอุดอยู่ครับอุดผงอุดอะไรครับเนี่ยนี่ดูรอยตะไบเอาหกร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อ อ่าหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทององค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับ นี่ครับ อันนี้เหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยเนื้อเขียวปัดเลยเนื้อสวยจริงครับสำริดอย่างนี้ เก่าจนเป็นสำริดแล้ว องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเช่นกันนะครับรูปหล่อหลวงพ่อโบ้ยนะครับเป็นหนุมานแบกแท่นเหมือนคล้ายๆเหมือนหลวงพ่อปานนะครับแต่เป็นหลวงพ่อโบ้ยปลุกเสกนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมนิ้วกระดกครับนิ้วกระดกอยู่สองอันเนี่ย รุ่นนิ้วนิ้วนิ้วกระดกครับ ขอไว้ที่หกร้อยบาทเลยนะครับหกร้อยบาทนะครับพี่ชมเลยนะครับชอบยังไงทักมาได้นะครับไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับผมอาศัยขายอย่างเดียวครับ อาศัยขายอย่างเดียวแท้เก๊พี่ดูกันเองเลยนะครับผมผมเป็นทางผ่านครับได้กำไรนิดหน่อยผมก็เอาแล้วครับผมไม่ว่ากันนะครับสนใจยังไงโทรมาได้นะครับ หกร้อยบาทครับเมื่อกี้อันนี้ก็หกร้อยบาทครับเหรียญหลวงพ่อวัดบางละหงนนทบุรีเหรียญหลวงพ่อเหรียญครับหลวงพ่อเหรียญวัดบางละหงนนทบุรีขอไว้ที่หกร้อยครับเพราะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะครับองค์นี้ เหรียญอ่าเหรียญที่ระลึกอายุครบแปดสิบเอ็ดปีพศสองหนึ่งครับสองห้าสองหนึ่ง องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเช่นกันนะครับหกร้อยบาทเช่นกันนะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อเอี่ยมครับหลวงปู่หลวงหลวงปู่เอี่ยมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะเห็นชัดไหมครับ นี่ครับที่มีรอยทองทองเหมือนเขาเอา แผ่นทองไปแปะบูชาครับองค์นี้ หรือแปะทองมาจากเดิมๆหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับทำไมขายถูกจังอ๋อผมดูไม่ อาศัยขายอย่างเดียวครับบอกแล้วเป็นทางทางผ่านครับข้างในเป็นพระหน้าปกนะครับไม่ทราบว่าเนื้ออะไรข้างในแต่เหมือนเป็นผงอยู่ข้างๆครับแล้วมีตะกรุดอยู่ข้างล่างองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทครับข้างหลังเป็นแผ่นแผ่นยันจันยันหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับพระหน้าปกหลวงปู่ทิมเลี่ยมแบบนี้นะครับ อันนี้เหรียญเพชรกับครับ แหวนแหวนแหวนเพชรกับนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับแหวนเพชรกับหลวงพ่อทบวัดชนแดนเล่นหาเท่าไหร่ไม่รู้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ เหมือนเนื้อเงินเลยนะครับเนี่ยแต่เราไม่ไม่แน่แน่ใจนะเพราะดำมาอย่างนี้เลยครับ ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะครับแหวนเพชรกับครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเก้าร้อยบาทนะครับลายธงชาติลงยาด้วย องค์นี้ของหลวงพ่อปานครับ หนุมานนะครับหลวงพ่อปานนะครับนี่ครับก้นอุดอุดด้วยอุดด้วยครับอุดสวย หลวงพ่อปานองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อปานองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเลยนะครับสนใจยังไงโทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้าเลยนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาเหรียญหล่อปิดตาครับปิดตาหลวงปู่อะไรปู่ทอง หลวงปู่ทองน่าจะวัดราชโยธาไหมครับเนี่ยเขียนว่าหลวงเขียนว่าปู่ทองครับปู่ทองเราไม่รู้ทองไหนครับขอไว้ที่หกร้อยบาทครับเหรียญหล่อองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อปิดตาข้างหลังเขียนว่าปู่ทองครับหกร้อยบาทนะครับ องค์นี้สิบทัศเนื้อเมฆพัดครับ น่าจะเป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับอันนี้ครับเขียนอยู่ข้างหลังนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมองค์นี้องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับพระเนื้อเมฆพัดองค์นี้หลวงพ่อเงินนะครับขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับสนใจยังไงโทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ดสี่สองศูนย์หนึ่งเก้าได้เลยนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะครับ ระบบเก็บปลายทางก็มีครับห้าสิบบาทพร้อมโอน อ่าพร้อมโอนไม่มีระบบเก็บปลายทางนะครับพร้อมพร้อมโอนไม่บวกห้าสิบบาทนะครับอันนี้เหรียญหลวงพ่อกล่อมครับเหรียญเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมวัดอะไรจำไม่ได้ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเลยนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมองค์นี้ ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมครับ พระสมเด็จหลวงพ่อพรหมองค์นี้หลังปั๊มเนี่ยปั๊มตาครับ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับพระสมเด็จหลวงพ่อ หลวงพ่อพรหมนะครับไม่รู้ว่ารุ่นไหนปีไหนอะไรยังไงแต่รู้ว่านั่งอยู่ในระฆังนะครับแต่เป็นหลวงพ่อพรหมแน่ครับองค์นี้ นี่ครับรุ่นไหนปีไหนไม่ทราบเลยครับเอาห้าร้อยบาทพอครับห้าร้อยบาทครับ องค์นี้หลวงพ่อทาครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับมีแต่ใบตูดนะครับขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อละ รูปเหมือนระฆังหลวงพ่อทานะครับองค์นี้ครับรุ่นหนึ่งรุ่นสองไม่แน่ใจนะครับขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับคาบกุเต็มองค์เลยครับคาบกุเต็มองค์เลยองค์นี้นะครับข้างหลังเป็นปั๊มตายปั๊มตายางครับเป็นรูปพระเจดีย์ครับ เจดีย์ไหมอย่างเงี้ยเจดีย์นะครับผมองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับพระสมเด็จหลังปั๊มตายางพิมพ์ใหญ่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับคาบกุเยอะๆเต็มเลยไม่รู้ว่ากุไหนอะไรยังไงนะครับ องค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อลุ่งครับหลวงพ่อลุ่งวัด ลาวัดรามแก้วครับวัดรามแก้วครับไม่รู้ที่ไหนครับขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อลุ่งวัดรามแก้วนะครับไม่รู้ที่นะครับขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับอุดกิ่งนะครับอุดกิ่งด้วยขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับ อันนี้งบน้ำอ้อยพิมพ์เล็กนะครับเลี่ยมเดิมๆแบบนี้เลยครับ ของหลวงพ่อเนียมครับหลวงพ่อเนียมองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมสภาพใช้อยู่นะครับเนี่ย ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ องค์นี้หลวงปู่ทวดรุ่นลอยน้ำนะครับตามสภาพเลยครับ แบบนี้ นี่ครับพิมพ์บัวรอบลอยน้ำไหมไม่แน่ใจครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดองค์นี้เนื้อว่านองค์นี้ครับพิมพ์ลอยองค์บัวรอบครับขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับเหมือนฝั่งเม็ดเม็ดเม็ดอะไรเนี่ยครับสักอย่างหนึ่งตะกรุดเปล่าหรืออะไรสักอย่างนะครับข้างหลังเป็นแผ่นรอยจานนะครับจานสวยมากครับจานสวยมาก รอยจานสวยมากนะครับมีรอยถลอกอะไรนิดหน่อยนะครับธรรมดาครับ พระเก็บครับองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับขุนแผนเนื้อเหลืองฟักทองอย่างนี้ครับขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับสวยจับใจเลยครับผมสนใจยังไงโทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นพระกระดูกผีวัดโพครับวัดโพท่าเตียนใช่ไหมกระดูกผีวัดโพท่าเตียนองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ใช้งานได้เลยครับขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยนะครับผมพระปิดตาปิดตาไหมเนี่ยเอาพระผงกระดูกผีวัดโพนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงครับเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ไม่ทราบที่เลย ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับ มีหลังยันครับหลังยันอย่างเงี้ยครับ ใครรู้ที่เอาไปเลยนะครับเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับพระปิดตาองค์นี้ สนใจยังไงโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ สนใจยังไงโทรมาได้เลยนะครับผม ขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ